สวัสดีครับผมชิน Ford อาร์ เอ็ม เอ หัวหมากนะครับวันนี้ผมจะมารีวิวกับตัวข้างหลังผมนะครับเดี๋ยวมาดูว่าน้องเป็นตัวไหนแล้วก็แต่งอะไรไปบ้างนะครับด้านนี้เลยครับ สำหรับวันนี้นะครับผมเอาตัว EVEREST Sport นะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น นะครับเป็นตัวบวกแพ็กเกจนะครับ อ่ามาดูนะครับว่าตัวนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับเริ่มจากสีก่อนเลยเนาะ ตัวนี้จะเป็นเฉดสีของตัวเทาแลมโบนะครับแต่ว่าจะเป็นสีอ่อนลงมานิดนึงเนาะจะออกเป็นชานมชานมนิดนึงนะครับตัวนี้ค่อนข้างสวยแล้วก็ สีค่อนข้างสว่างนะครับ อ่าแล้วก็ด้านหน้าครับด้านหน้าจะเป็นกระจังหน้าของ บี เอ็ม เนาะนะครับ FORD นะครับตัดสี แดงสีน้ำเงินมานะครับค่อนข้างสวยเลยตัวนี้จะเป็นสีดำเงานะครับ ไฟหรี่ด้านข้างมีนะครับสองอันเนาะ ชุดแต่งนะครับชุดแต่งจะเป็นของ Victor วี สอง นะครับตัวนี้จะทำตัดดำมาด้วยเนาะให้เข้ากับ ตัดสีตัวเทาแลมโบเนาะดูค่อนข้างมีมิติสวยเลยนะครับ กรอบไฟนะครับทำให้มีมิติแล้วก็มี layer นะครับให้รถดูเหมือนมีขอบตาเนาะนะครับตัวนี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ด้านหลังนะครับเดี๋ยวลองด้านนี้ครับ ตัวช่วงล่างแล้วก็ล้อนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้ตัวล้อเราใช้เป็นยาง all terrain นะครับของแบรนด์ซูเมกเนาะก็ยางค่อนข้างใช้งานดีนะครับสเปคอยู่ที่สองเจ็ดห้านะครับทับห้าสิบห้านะครับ อาร์ ยี่สิบ นะครับ แม็กเราใช้ของ Oasis นะครับเป็นก้าน Y อ่าแบบเป็นดำเงานะครับ อ่าตัวนี้ ค่อนข้างอ่าลูกค้าแต่งแบบเต็มระบบเลยนะครับของตัวสุลต่านเนาะอ่าช่วงล่างนะครับช่วงล่างเราเปลี่ยนช่วงล่างมาทั้งหมดเลยนะครับใส่ Profender นะครับเป็นงานของตัวท็อปเลยนะครับเป็น King Series เนาะตัวนี้ปรับ ได้แปดระดับนะครับความนุ่มเนาะทำให้ช่วงล่างเนี่ยครับหนึบแล้วก็นุ่มขึ้นเนาะอ่าทำให้รถแบบขับขี่สนุกนะครับ นะครับแล้วก็ตัวนี้ลืมไม่ได้เลยนะครับตัวนี้เป็นเบรกของ Brembo เนาะใส่สีแดง เลือดนกมาเลยนะครับ ด้านหน้าจะเป็นหก pot นะครับด้านหลังจะเป็นสี่ pot เนาะ ตัวจานนะครับจุดจานอยู่ที่สี่ร้อยสิบมิลนะครับด้านหน้าด้านหลังจะเป็นสี่ร้อยมิลนะครับตัวนี้ทำให้ ย่นระยะการเบรกลงนะครับเวลาเรามาด้วยความเร็วสูงๆแล้วต้องต้องกดเบรกกระทันหันเนี่ยครับตัวนี้จะช่วย save ชีวิตเราได้เยอะมากเลยเนาะ ถ้าพี่คนไหนไม่ได้ติดเรื่องของงบประมาณนะครับแนะนำตัวนี้เลยนะครับจะทำให้ save ชีวิตเราได้ดีมากยิ่งขึ้นเนาะ ต่อไปครับ นะครับ ด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ clean clean เนาะไม่ได้แบบแต่งเติมอะไรมากนะครับ จะแบบ clean clean เลยนะครับ ฟิล์มฟิล์มเป็นตัวเซรามิกนะครับ ตัวนี้จะเป็นงานของ ไฮคู นะครับ ซี อาร์ ตัดแสงค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็งานใช้งานดีครับ แล้วก็มี warranty อีก เจ็ด ปีนะครับ ตัวนี้ดูแลแบบลูกค้ายาวๆเลยนะครับ ด้านนี้ครับ ด้านหลังเลย เนาะตัวนี้ก็ที่เมื่อกี้ที่บอกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าสี่ pot เนาะแล้วก็จานดิสด้านหลังจะเป็น สี่ร้อย มิลนะครับ อ่า ด้านนี้ครับอ่าไม่มองไม่ได้เลย
ท่อของ เอสเคเอส
ตัวนี้จะเป็นตัวนี้เพิ่มแรงม้าอีก
นะครับ
ห้า ตัวเนาะ อ่าเป็นปลายคาร์บอนนะครับ ตัวนี้จะเปลี่ยนยกเซตเลยนะครับ ทั้งท่อเลยทั้งราวเลยนะครับ ตั้งแต่ข้างหน้าจนข้างหลังเลยเนาะ อ่าตัวนี้เสียงยังอยู่ในกฎหมายนะครับ เก้าสิบสี่ เดซิเบลไม่เกินนะครับ ตัวนี้ อ่าท่อลั่นๆแต่ยังอยู่ในกฎหมายนะครับ ตัวนี้ถ้าพี่อ่าพี่ๆท่านใดที่อ่าไม่ติดขัดเรื่องของงบประมาณตัวนี้ก็แนะนำครับ ตัวนี้จะอยู่ในเซตของสุลต่านด้วยนะครับ อ่าด้านหลังครับ อ่าด้านนี้เลย ตัวนี้ด้านหลังเนาะก็อย่างที่ผมบอกนะครับอ่าตัว Victor เวอร์ชันสองนะครับ ผมตัดสีดำให้ทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเลยนะครับ ดูให้รถแบบเป็น two-tone เนาะ โดยปกติเราจะเห็นแบบเนี้ยในในเซตสีขาวมุกนะครับที่อ่าแต่งเป็นแนวแพนด้าเนาะแต่ตัวนี้เราทำบนเทาแลมโบก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ อ่า นี่ครับ อ่าด้านนี้เลย ข้างๆก็ clean clean เหมือนกันนะครับ เหมือนฝั่งนู้นเลย ตัวนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าใครสนใจนะครับ หล่อๆเท่ๆแบบนี้นะครับ ทรงสุลต่าน two-tone แบบนี้ ติดต่อผมได้นะครับ ชิน Ford ไอ เอ็ม เอ หัวหมากนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สอง หก ศูนย์ หก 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 ปะพอเดี๋ยวรอเกิน